สวัสดีค่ะ คลิปนี้ Tik_Mortiddin พามาดูวิธีการเพาะเมล็ดพีชกันนะคะ เรากินเนื้อไปเรียบร้อยแล้วเราก็เก็บเมล็ดไว้ค่ะนำไปล้างให้สะอาดแล้วก็ตากแดดให้แห้งนะคะ สัก หนึ่งถึงสอง วันค่ะ จากนั้นเราก็นำเมล็ดแข็งๆแบบนี้นะคะนำมากระเทาะค่ะ เราจะใช้แต่เมล็ดในเท่านั้น พอเราได้เมล็ดในที่มีหน้าตาเหมือนเมล็ดแอลมอนด์นะคะ เพราะว่าเขาเป็นพืชในกลุ่มเดียวกันค่ะ เราก็นำมาห่อทิชชู่ แล้วก็ชุบน้ำให้เปียกนะคะนำไปใส่ในถุงซิป ปิดถุงให้สนิท หมักในตู้เย็นนะคะ หรือว่าบ่มในตู้เย็นค่ะ เป็นเวลาประมาณ สาม เดือนนะคะ พอเขามีรากแล้วก็มียอดแตกออกมาค่ะ เราก็ย้ายเขาลงมาปลูกในดินนะคะ ใส่ในกระถางแล้วก็อนุบาลแบบนี้นะคะ ผ่านไปแค่ สาม วันเราก็จะเห็นว่าเขาเริ่มกางใบค่ะ แล้วก็เริ่มมีสีเขียวที่ส่วนยอดนะคะ อนุบาลเขาไว้ในกระถางเล็กอย่างนี้นะคะ สักประมาณ สอง เดือน จากนั้นเราก็แยกเขาปลูกลงในถุงขนาดใหญ่นะคะ หรือว่าจะใส่กระถางใหญ่ก่อนก็ได้ค่ะ